ครับนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเริ่มไลฟ์กันแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะอยู่กับน้องฟางนะ วันนี้น้องฟางมา แกะเฝือกจมูกนะคะ เพิ่งทำไปแบบ3วันนะคะ เรากำลังจะแบบ แกะเฝือกกันแล้วนะ มาดูกันดีกว่าว่าทรงหลังทำจมูกไป3วันกับคุณหมอมิวนะคะ เคสนี้เป็นเคสแก้นะคะ มาดูกันดีกว่าอ๋อ วันนี้เรามาแกะเฝือกกันนะ มาลุ้นกันไปด้วยกันนะว่าแบบ จะเป็นยังไง แต่บอกเลยว่าโดยรวม ตอนนี้คือไม่มีอาการช้ำเลย นี้บอกเลยว่าเพิ่งจะ3วันนะคะทุกคน ว้าว สวยมาก ทรงแบบว่า เลิศ
Slope ละมุนเวอร์
แต่บอกเลยว่าโดยรวม
อืม ขอโทษค่ะ
เลิศมาก นี่นะคะ ให้ดูทรงนะ นี่คือแบบเพิ่งแกะเฝือกเมื่อกี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเพิ่งจะ3วันเองนะ พี่แฟนต้า พี่ทีมขอย้ายฝั่งได้ไหม ได้เนาะ ฝั่งนู้น มันมีแสงไฟ คุยกับน้องฟางหน่อย เป็นไงบ้างฟาง
สวัสดีค่ะ
เพิ่งแกะเฝือกไปเลยเมื่อกี้3วัน
ไม่บวมเลยแบบ คือตามความเป็นจริงมันก็ควรจะแบบบวมบ้างช้ำบ้างอันนี้ก็คือหัวตานิดเดียวเองค่ะ
เนี่ยถือว่าบวมแค่นิดนึงนะแต่ไม่ช้ำเลยอ่ะ
ใช่คือบอกเพื่อนเพื่อนก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมมันไม่บวมไม่ช้ำเลยขนาดเป็นเคสแก้อะไรเงี้ย
เนาะ
เชื่อแล้วว่าคุณหมอมิวมือเบาจริง
นะคะ ของน้องฟางทำกับคุณหมอมิวไปนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นเคสแก้นะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะ ที่แบบทำจมูก
ๆใช่
ครั้งแรกเคยเสริมมาแล้วจากที่อื่นนะ เป็นการเสริมซิลิโคนสำเร็จรูปเนาะฟาง ที่เราเคยให้ดูซิลิโคนไปแล้ว
ใช่
ใครที่ติดตามไลฟ์ของได้เลยได้เลย ใครที่ติดตามไลฟ์ของเราก็คือจะเห็นดูว่าเราเคยไลฟ์กับก่อนทำ แล้วก็หลังทำทันทีกับน้องฟางไปแล้ว แล้วก็โชว์ซิลิโคน ไปแล้วด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ วันนี้3วันน้องฟางมาถอดเฝือกนะคะ แบบว่า ทรงแบบสวยมาก สำหรับของน้องฟางนะคะ เป็นการแก้จมูกนะคะ ใส่ซิลิโคนใหม่นะคะ เป็นซิลิโคนอเมริกาพรีเมียมเหลาใหม่นะคะ แล้วก็ตะไบฮัมบวกกับแต่งปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนะคะ เคสนี้ไม่ได้มีการตัดปีกจมูกแต่อย่างใดนะฮะ คุณวัสมนทองสาราถามว่าราคาแก้เท่าไหร่คะ แล้วก็คุณรัตนาด้วยนะคะ ถามมาว่าแก้ราคาเท่าไหร่ ต้องบอกว่าของน้องฟางนะคะทำกับคุณหมอมิวไปนะคะ ราคาแก้นะคะ จะเริ่มต้นที่ 45,000 บาทนะคะ นี่เป็นราคาโปรโมชั่นเลยนะคะ ก็ ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะทาง inbox Line แอดหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ส่งรูปมาประเมินก่อน เพราะว่าราคาแก้เริ่มต้น 45,000 บาทเนี่ยจะเป็นการแก้ปกตินะคะ ยังไม่รวมเทคนิคแบบตะไบแต่งปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนะคะ แต่ถ้าแบบทำครบแบบของน้องฟางเลยก็คือแก้ซิลิโคนนะคะ บวกกับแต่งปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนะคะ แล้วก็ตะไบฮัมนะคะ ก็จะอยู่ที่ 60,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นแล้วสามารถผ่อนได้ 0% นะคะ สูงสุด 10 เดือนเลยค่ะ ให้ดูทรงข้างๆ ในวันที่มาแกะเฝือกที่คลินิกอะไรเงี้ยค่ะ ทางคลินิกก็จะทำการล้างแผลไปให้ด้วยเลยนะคะ ปกติของทางโซเมโกะเนี่ย เราก็จะมี after care ในเรื่องของตัดแผล ล้างแผลนะคะ แกะเฝือกแล้วก็ตัดไหมนะคะ ให้แบบลูกค้าเข้ามาใช้บริการหลังทำอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่มีเวลามาแล้วแบบ มาไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการสอนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยทำเองได้ที่บ้านนะคะ เป็นไงบ้างครับพี่แฟนต้าแผล นี่ค่ะ ก็เป็นการ check up แผลนะคะ ว่าแบบล้างแผลสะอาดไหมอะไรอย่างเงี้ย
แผลดีอยู่
ล้างแผลดีอยู่เนาะ ล้างแผลดีอยู่
คราบเลือดนิดหน่อย
เนาะ ฟาง3วันที่ทำไปเป็นยังไงบ้าง
ก็ ใช้ชีวิตได้ตามปกติมากค่ะแบบจนตกใจเพราะว่าฟังคิดว่าแบบตื่นขึ้นมาคือจากครั้งแรกที่ทำอ่ะมันบวมมากค่ะจากที่ทำครั้งแรกจากที่อื่นนะคะ
อือหือ
คือบวมมากช้ำมากก็เลยคิดว่า ครั้งนี้ก็เตรียมใจแล้วว่าคงจะต้องแบบดูแลตัวเองเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สรุปก็คือตื่นมาวันแรกก็แล้วจนวันนี้ก็คือยัง ไม่บวมไม่ช้ำอะไรเลยแล้วก็ใช้ชีวิตปกติมากค่ะ
เนาะ
ใช่ไม่เจ็บแผลด้วยก็อาจจะมีแบบตึงๆนิดหน่อยเป็นปกติอะค่ะ
คือเจอฟางวันตั้งแต่วันแรกที่มาทำ แล้วก็วันที่2ที่มาถอดออฟสำลีตรงจมูกใช่ไหม เราก็แบบฟางไม่บวมเลย เดี๋ยวรอวันที่3น่าจะบวมนะ น่าจะช้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นเคสแก้คุณหมอก็ ปรับ slope เยอะเหมือนกัน เพราะว่าของเดิมฟางอ่ะมันจะเป็นแท่งเลยเนาะ เราก็ต้องปรับกระดูกให้มันแบบ slope แล้วก็เหลาซิลิโคนเข้ามาใหม่ให้ปลายมันพุ่งอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าต้องช้ำมากแน่ๆอะไรเงี้ย แต่วันนี้พอวันที่3เรามาเจอกันแบบว่าฟาง <laughs> ทำไมแบบไม่บวมเลยแบบ
ใช่
ไม่ช้ำด้วยแบบมีแบบเหลืองๆแค่หัวตานิดเดียวเองค่ะทุกคน ถ้าเกิดดูเนี่ยเห็นไหม จะสังเกตได้ว่าแบบ อาการบวมช้ำคือน้อยมากจริงๆนะคะ เคสนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ มีคำถามคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าสงสัย อยากถามเรื่องอะไร โปรโมชั่นอะไรต่างๆ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ เคสนี้นะคะ น้องฟางทำกับคุณหมอมิวไปนะคะ เพิ่งจะครบ3วันนะคะ วันนี้มาแกะเฝือกนะคะ เป็นเทคนิคการเสริมตะไบแต่งปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนะคะ แล้วก็เป็นเคสแก้นะคะ ทำมาแล้วก่อนหน้านี้กี่ปีนะฟาง
2 ปีค่ะ
2 ปีนะคะเนาะ ย้ำให้ฟังตลอดเลยว่าแบบ happy มาก สวยมาก อันนี้คือทรงนะคะ ให้ดู เสร็จแล้วป่ะคะพี่พันต้า เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราให้นั่งดูกันเนี่ย เนี่ยเพิ่งแกะเฝือกเสร็จเลยอ่ะ ขอกระจกให้น้องดูหน่อย
แผลโอเคไหมคะเหมือนข้างนี้มันมีขาวๆแต่หนูไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
แผลโอเคค่ะโอเค มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าตอนที่เช็ดแล้วมันเป็น
คราบสำลี
ใช่ใช่
สำลีติด
อ๋อ
นะ เป็นไงบ้างฟางวันที่ 3
อื มทรง slope มากแต่ตรงหัวตานี่ก็ถือว่าบวมอยู่นะคะ
บวมใช่
สันก็เลยแบบยังไม่เห็น
ใช่คือตอนนี้จมูกอ่ะมันแค่แบบ 20% อ่ะเพราะว่ามันมีอาการตุยๆบวม
ใช่ คือความจริงตรงนี้ก็จะแบบถ้าตามประสบการณ์คือตรงนี้จะต้องลดลงไปอีกวืบหนึ่งเลย
ๆใช่ใช่เดี๋ยวมันจะรัดแกนอีกยิ่งเคสแก้จะรัดแกนแบบ3 เดือนเลยอ่ะเนาะแต่ต้องใช้เวลาแต่ว่า
แต่ slope สวยมากแล้วก็ปลาย คือตามที่ต้องการมากเพราะตอนแรกแบบจมูกฟางยาวลงมาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็ทิ่มลงมามันก็ทำให้หน้าแบบไม่ balance กัน
เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนแก้นิดนึงค่ะ ไหนนะ OPD ให้ดูรูปก่อนแก้ ฟางชอบอะไรที่สุดบนใบหน้าตัวเองที่เห็นอยู่ตอนนี้
อืมคือ ฟางชอบทั้งความ slope แล้วก็ปลายคือมันพอดีแล้วก็มันเป็นทรงที่ฟางต้องการตั้งแต่ครั้งแรกที่อยากทำจมูกอะค่ะแต่คือแบบพอครั้งแรกที่ทำมาแล้วมันแบบ
อืม
อาจจะแข็งทรงแข็งไปแล้วก็ปลายแบบไม่ตรงตามที่ต้องการเนี้ยเราก็ยังไม่อยากแก้ใช่ไหมตอนนั้นน่ะ พอมาคุยกับคุณหมอกับพี่ทีมที่นี่คือแบบ ตัดสินใจแก้เลยเพราะดูจากรีวิวคุณหมอมิวคือปังมาก
เนาะนี่นะคะอันนี้คือรูปก่อนทำของฟางนะเหมือนที่ฟางบอกว่ามันจะดูแข็งๆเป็นสันแล้วก็ปลายยาวแล้วก็งุ้มลงนะคะ ทุกคน แตกต่างมากเลยนะ คือแบบ เราไม่ได้ทำอะไรเยอะนะคะต้องบอกเลยว่าแบบไม่ได้แบบเปลี่ยนน้องมากนะคะก็คือที่เราเปลี่ยนเลยจาก ก่อนทำจากการทำครั้งแรกก็คือ1เราเหลาซิลิโคนใหม่ เคสแรกของน้องอะค่ะเป็นซิลิโคนสำเร็จรูปแบบตั๊กแตนนะคะไม่ได้มีการเหลาไม่ได้มีการปรับทรงใดๆเลยนะคะเราก็ใช้ซิลิโคนใหม่ค่ะเป็นอเมริกาพรีเมียมนะคะแล้วก็เหลาใหม่ออกแบบรูปทรงใหม่ตามที่น้องฟางต้องการก็คืออยากได้แบบธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็ slope slope นะคะบวกกับเราตะไบฮัมลงนะคะให้ตรงกลางจมูกเนี่ยแอ่นขึ้นนะคะแล้วก็ดันปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนะคะเพราะว่าอันเดิมของฟางเนี่ยไม่ได้มีการแต่งปลายแล้วซิลิโคนยาวมากทำให้ปลายจมูกเนี่ยค่อนข้างตึงและเกิดภาวะใกล้จะบางนะคะไม่ถึงกับว่าจะทะลุแต่ว่ามีภาวะที่เริ่มจะบางแล้วแหละเนาะเราก็เลยต้อง save นะคะในการเสริมใหม่ครั้งนี้โดยการใช้เนื้อเยื่อก้นกบนะคะดูดิ มุมเดียวกันนะคะแต่ทรงต่างกันแล้วก็หน้าดูหวานขึ้นด้วยนะคะ happy
happy มากค่ะรอเย็บอย่างเดียว
เนาะเพิ่ง3วันเดี๋ยวรอแบบวันตัดไหมวันที่10ครบ10วันนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกับน้องฟางอีกรอบหนึ่งแต่แบบว่าทรงตอนนี้คือสวยมากให้ดูด้านหน้าเห็นไหมแต่ถ้าดูด้านหน้าจะรู้สึกบวมๆอยู่นะ ทรงยังไม่ชัดแต่ด้านข้างนี้คือ happy มากสวยมากๆเลยนะคะนี่
ฟังลองจับปลายแล้วปลายมันนิ่มด้วยอะ
ใช่ไหม
คือแบบยังเป็นเนื้อเราอะ
แล้วก่อนหน้านี้
คือครั้งแรกคือแข็งตึงแบบไม่กล้าสัมผัสปลายจมูกตัวเองค่ะอันนี้จริงๆเลย
เลิศนะคะคุณกิ๊กศรีถามว่าเสริมใหม่เท่าไหร่คะของคุณหมอมิวเสริมใหม่เริ่มต้นที่ 35,000 บาทนะคะแต่ถ้า อยากทำกับทีมแพทย์นะคะราคาทีมแพทย์จะเริ่มต้นที่เสริมใหม่นะคะเป็นเสริม standard กับซิลิโคนนะคะอยู่ที่ 14,900 บาทแต่ถ้าเสริมกับทีมแพทย์เป็นเสริมจมูกแบบพรีเมียมนะคะใส่แต่งปลายด้วยเนื้อเยื่อก้นกบนะคะอยู่ที่ 24,900 บาทนะคะเดี๋ยวให้ดูปลายจมูกหน่อย ดูดิ สวยมากฟางเนาะใครที่นะคะดูไลฟ์นี้แล้วชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ ถามฟางก่อนเลยสุดท้าย ดูแลตัวเองหลังทำยากไหม
ถามว่ายากไหมไม่ยากเลยชิลมากแล้วก็ด้วยความที่แบบ ฟังรู้สึกเลยว่าพอฟังลง story ไปมีแต่เพื่อนแบบว่าอุ๊ยหมอต้องเก่งมากแน่ๆหมอต้องมือเบามากแน่ๆเพราะว่ามันช้ำน้อยมากค่ะทุกคนคือถ้าไม่เอาเฝือกออกมา ก็คือเหมือนแค่เอาอะไรมาแปะเอาเฝือกมาแปะไว้เพราะว่าตรงอื่นอ่ะไม่มีบวมไม่มีช้ำอะไรออกมาเลยแล้วคือฟังก็ล้างแผลเช้าเย็นแต่คือช่วงแรกๆเนี่ยฟังก็มาคลินิกสะดวกก็มาที่นี่เขาก็
เออ
service ทุกอย่างอย่างดีมากๆค่ะแล้วก็ทานยาแล้วก็จะมีเซอร์จี้ที่เป็นตัวลดบวมของที่นี่เป็นวิตามินก็คือช่วยได้เยอะมากๆเพราะฟางทานตั้งแต่ทำตาสองชั้นที่นี่ก็คือแบบทำตาก็คือ3วัน ยุบไปเลย
เนาะ
คือยุบไวมาก
โอเค
จมูกก็คือ love มาก
อ่ะแล้วแบบตั้งแต่มาทำกับคุณหมอมิวเป็นยังไงบ้างวันแรกที่เจอเลยอะไรเงี้ย
วันแรกที่เจอเลยคือเอาจริงๆต้องบอกก่อนว่าฟางอะประทับใจที่โซเมโกะตั้งแต่ฟางมาทำตาสองชั้นแหละทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสถานที่พนักงานทุกๆอย่างค่ะก็เลยแบบตัดสินใจว่าถ้าเกิดจะแก้จมูกอะก็คือต้องที่นี่แล้วยิ่งพอมาคุยกับคุณหมอมิวมาเจอคุณหมอมิวคือไม่ตื่นเต้นเลยน่ารักใจดีแล้วก็พี่ๆทุกคนดูแลดีมากค่ะก็คือลดความตื่นเต้นไปได้เยอะมากขณะทำก็คือแบบตื่นเต้นกลัวคุณหมอก็จะบอกตลอดว่าแบบไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเรามาทำกันให้สวยๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องมือเบาคือยอมรับมากเลยค่ะคุณหมอมิวมือเบาจริงๆค่ะ
เนาะโอเคมีคุณสุชาดาบอกว่าน่ารักกว่าเดิมค่ะใช่หน้าน้องฟางหวานขึ้นเยอะมากๆนะคะบอกเลยว่าการทำจมูกอะค่ะเราต้องศึกษาเยอะๆเนาะแล้วก็เรื่องของทรงจมูกเราจะไม่ได้ทำให้แค่แบบ สันชัดหรือปลายพุ่งโดยที่ไม่ได้สนใจว่าแบบโครงหน้าเดิมเป็นยังไงหรือว่าทำยังไงแล้ว คือเวลาทำจมูกมันต้องดูว่าแบบทำแล้วหน้าเราต้องหวานขึ้นหน้าเราต้องสวยขึ้นและอีกอย่างคือหน้าเราต้องดูมีมิติแบบเป็นธรรมชาตินะคะเราจะคำนึงหลายๆอย่างมากก็ลองศึกษากันดูลองทักกันเข้ามาดูส่งรูปมาประเมินก่อนเพราะเหมือนฟางเนี่ยก็ส่งรูปมาประเมินก่อน ประเมินเสร็จปุ๊บต้องทำแก้ได้แก้ไม่ได้แล้วก็เข้ามาคุยกับคุณหมออีกรอบนึงคุยเสร็จปุ๊บถูกใจคุณหมอแบบวาดให้ดูนู่นนั่นให้ดูโอเคแล้วค่อยนัดกันทำก็ได้นะไม่ต้องรีบร้อนนะคะลองเข้ามาดูนะคะอีกอย่างหนึ่งเดือนนี้คิวคุณหมอมิวแบบเต็มแล้วนะคะ ใครที่อยากเสริมจมูกของคุณหมอมิวเดือนหน้ายังพอจะมีเหลืออยู่ นะคะคิวแต่ให้รีบนะคะวันนี้ขอบคุณน้องฟางมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่วันตัดใหม่เนาะขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์ด้วยนะคะดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดแชร์นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย